สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงรัชธร ปัญจประทีปนะคะ เป็นอาจารย์ประจำแผนกผิวหนังนะคะ จากภาควิชาอายุรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินกับภาวะผมร่วงนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของภาวะผมร่วงผมบางเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่พบบ่อยทั้งในผู้ชายและในผู้หญิงนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในผู้หญิงเนี่ยจะมีภาวะการขาดวิตามินที่เกี่ยวข้องกับผมได้มากกว่า เพราะแน่นอนเรื่องของผู้หญิงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะมีการจำกัดอาหารหรือว่าลดอาหารหรือมีการลดความอ้วนนะคะหรือควบคุมน้ำหนักนะคะ ซึ่งทำให้การรับประทานอาหารที่ไม่เพียงพอเนี่ยนำไปสู่ การขาดภาวะขาดวิตามิน แล้วก็นำไปสู่ปัญหาของผมร่วงนะคะ โดยวิตามินที่สำคัญ 3 ชนิดหลักๆที่เกี่ยวข้องกับผมก็คือ 1 เรื่องของวิตามินดีนั่นเองนะคะ วิตามินดีเนี่ยเป็นวิตามินที่เราเนี่ยได้มาจากแสงแดดคือผิวหนังของเรานะคะคอเลสเตอรอลใต้ผิวหนังเนี่ยถูกแสงแดดแล้วก็สังเคราะห์ขึ้นมาเป็นวิตามินดีซึ่งวิตามินดีเองก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ hair cycle หรือว่าวงจรของเส้นผมนะคะทำให้เส้นผมเนี่ยมีความแข็งแรงมีการหลุดร่วงไปและสร้างกลับขึ้นมาใหม่ได้อย่างแข็งแรง ซึ่งวิตามินดีก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ยทำงานไปได้อย่างเป็นปกตินะคะ 2 ก็คือเรื่องของธาตุเหล็กค่ะธาตุเหล็กหรือว่าตัว iron เนี่ยก็เป็นวิตามินที่สำคัญเลยที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเซลล์สร้างรากผมค่ะ ที่ผมของเราเนี่ยผลิตขึ้นมายาวขึ้นมาได้ทุกวันทุกวันเนี่ยก็คือมีธาตุเหล็กเป็น cofactor ในการทำงานของเซลล์รากผมนะคะ ซึ่งธาตุเหล็กเองเนี่ยนะคะในผู้หญิงเนี่ยก็พบว่ามีการขาดธาตุเหล็กเป็นประจำจนในบางคนเนี่ยอาจจะขาดถึงเกิดภาวะซีดหรือที่เรียกว่า iron deficiency anemia เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนอยู่ทุกเดือนนะคะทำให้มีการสูญเสียธาตุเหล็กไปธาตุเหล็กนะคะก็จะอยู่ในเนื้อสัตว์นะคะประเภทเนื้อแดงเนื้อหมูสีแดงเนื้อวัวสีแดงหรือเครื่องในสัตว์ประเภทตับนะคะรวมไปถึงผักใบเขียวเข้มซึ่งคนไข้ที่มีแนวโน้มจะขาดธาตุเหล็กก็แนะนำให้รับประทานอาหารในกลุ่มนี้ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะลำดับที่ 3 ที่เป็นวิตามินที่สำคัญก็คือเรื่องของสังกะสีหรือว่าซิงค์นั่นเองนะคะสังกะสีเนี่ยก็เป็น cofactor ที่สำคัญในการทำงานของเซลล์สร้างรากผมของเราเหมือนกันนะคะซึ่งสังกะสีเนี่ยนะคะก็พบว่าขาดได้บ่อยในผู้ชายนะคะในภาวะที่ผู้ชายที่ขาดสังกะสีเนี่ยก็จะพบว่ามีเรื่องของผมแล้วก็เล็บที่ร่วงแล้วก็เปราะหักง่ายค่ะนอกจากนั้นยังมีวิตามินที่เกี่ยวข้องกับผมอีกหลายชนิดนะคะในเรื่องของไบโอตินนะคะวิตามิน B1 วิตามิน B5 วิตามิน B12 นะคะซึ่งทั้งหมดเหล่านี้นะคะทำให้เส้นผมทำงานได้อย่างปกติแล้วก็ มีการหลุดร่วงน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ควรจะดูแลสุขภาพของเรานะคะโดยการรับประทานอาหารที่ครบ5หมู่นะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้คุณมีผมสวยอยู่ได้นานค่ะ